สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน Garden Corner by 1 นะคะ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกันดูแลกุหลาบนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆค่ะ และรวมถึงบอกชื่อพันธุ์ให้เพื่อนๆทราบด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้หนึ่งก็เอา เรื่องเกี่ยวกับสายพันธุ์กุหลาบชื่อคอนสแตนต์มาฝากนะคะ คอนสแตนต์นะคะเป็นกุหลาบสายพันธุ์อังกฤษค่ะ คิดค้นโดยค่ายเดวิดออสตินนะคะ ก็เป็นค่ายที่มีความชำนาญมากในการปรับปรุงสายพันธุ์กุหลาบเก่านะคะ ให้สวยงาม สำหรับ คอนสแตนต์นะคะคอนสแตนต์จะเป็นกุหลาบที่จริงๆแล้วเวลาอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นทรงถ้วยนะคะ สวยงามมากนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะที่ ค้นหาใน Google นะคะ แต่สำหรับเวลาปลูกในประเทศไทยนะคะ เขาก็จะมีลักษณะที่จะเป็นแบบนี้ค่ะ บานแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนจานแบนๆนะคะ แต่ว่าความสวยงามของเขาก็ยังมีอยู่นะคะ ดอกของเขาเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราปลูกในอากาศที่ เย็นนะคะ หรือหนาวเนี่ย เขาจะมีลักษณะเป็นทรงถ้วยได้เหมือนกันนะคะ ก็เท่าที่ถามดูก็จะมีจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดทางภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่ เราก็ยังสามารถเห็นคอนสแตนต์ปลูกแล้ว ดอกออกเป็น ช่อแล้วก็เป็นทรงถ้วยได้นะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนนะคะ อากาศร้อนหรือหน้าฝนเขาก็จะเป็นแนวนี้ค่ะ เป็นกลีบดอกแหลมๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็แต่ว่าจะบานนะคะ เหมือนจานเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเห็นหนึ่งเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะหยิบกลับมา เพราะว่ามีความแปลกอยู่แล้วนะคะ มีความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ สีดอกของเขานะคะ ถ้า ในประเทศไทยถ้าเกิดเป็นดอกสมบูรณ์เนี่ยจะออกดอกแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเกิดอากาศหนาวเหมาะสมกับเขาแล้วก็ได้ปุ๋ยที่ดีนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือว่า ฐานดอกเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ ไล่สีขึ้นมาตรงกลางเป็นสีชมพูอ่อน แล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะเป็นสีแอปริคอตเลยทีเดียวนะคะ ด้วยความที่ลักษณะ ดอกสีแบบนี้หนึ่งเชื่อว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นเนี่ยก็คงอยากจะเก็บกลับมาแน่นอนนะคะ แล้วก็อีกทั้งเนี่ยดอกของเขาเนี่ยยังออกเป็นช่อด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะบานเป็นจานแบบนี้นะคะ แต่เขาก็ยังมีความโดดเด่นในเรื่องของการออกดอกเป็นช่อที่สวยงามได้เหมือนกันนะคะ ถ้าหน้าร้อนนี่ก็จะฟูฟ่องเลยล่ะค่ะ แล้วก็ไม่เหมือนดอกกุหลาบทั่วๆไปนะคะ อีกทั้งยังมีกลิ่นหอมของผลไม้ด้วยนะคะ แต่ ข้อควรระวังในการใส่ปุ๋ยของเขานะคะ พันธุ์นี้เนี่ย เขาค่อนข้างไวต่อ สารเคมีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ปุ๋ยที่ปริมาณมากเกินไปนะคะ เขาอาจจะมีลักษณะใบแบบ เป็นสีดำจุดดำๆได้นะคะ ซึ่งอันนี้หนึ่งก็เคยเจอแล้วนะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่คิดจะเอาคอนสแตนซ์มาปลูกนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ทรงถ้วยเนี่ย อันนี้จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าอากาศหลักๆของบ้านเพื่อนๆเป็นอากาศร้อนนะคะ แต่ถ้าเกิดมีลักษณะหนาวอยู่ตามภาคเหนือภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยอาจจะปลูกคอนสแตนซ์ได้นะคะ ดอกเขาจะเป็นทรงถ้วยค่ะ ภาคกลางหรือภาคอื่นๆที่มีอากาศหนาวหรืออยู่หน้าเขาหลังเขาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมีอากาศหนาวๆก็อาจจะซื้อมาปลูกเพื่อลุ้นดูก็ได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นทรงดอกที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ จังหวัดชัยภูมิค่ะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่ก็มีอากาศหนาวอยู่เหมือนกันนะคะ ทรงดอกก็สวยเลย อันนี้ขอกราบขอบพระคุณภาพสวยๆนะคะ ดอกไม้สวยๆจากคุณน้ำหมักชีวภาพนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะคะโอกาสหน้าไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ